ไม่ไม่เข้าใจหนูเว้ยคือจำไม่ได้หรอคือจำเมีย
เธอจำได้ยังไง
คือเธอจำเมียตัวเองไม่ได้หรอว่างั้นอะ
บ้าปะเนี่ย
ไม่ทำไมเธอจำไม่ได้อ่ะ ถ้างั้นจำไม่ได้ก็ไม่ต้องจำเลยถ้างั้นอะ แม่งหุยคนอะไรจำอะไรไม่ได้นะเว้ยไอ้เหี้ย
ไปไหนก็ไป
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะใช่แล้วค่ะทุกคนตามชื่อคลิปเลยวันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าจะให้มันเนี่ยปิดตาแล้วก็ใช้วิธีการลูบการคลำการดมการอังการอะไรอย่างเงี้ยเอาว่าแบบคนไหนคือฟลุ๊คจะดูกันว่ารักเราเนี่ยเป็นรักที่จริงไหมหกปีเนี่ยจำได้ไหมว่าคนไหนคือผิวของฟลุ๊คคนไหนคือกลิ่นของฟลุ๊คอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้มันยังไม่มานะคะแต่ฟลุ๊คว่าเตรียมนักแสดงมาทั้งหมดสามคนรวมเป็นฟลุ๊คได้เป็นสามคนจะมีผู้หญิงทั้งหมดสามคนนะคือฟลุ๊คเป็นผู้หญิงคนแรกนะคะผู้หญิงผมยาวคนแรกผมดำนะคนที่สองก็ยังเป็นผมดำอยู่แต่ว่าสั้นขึ้นมาหน่อยเป็นสาวว่าเอ๊ะมีความแบบอวบอึมละมุนไมนิดนึงอ่ะหันมาน้องแนทนะคะพูดเสียงดังไม่ได้มันอยู่ข้างบนแต่น้องแนทแต่เราจะปิดตามมันเนี่ยมันก็จะไม่เห็นอยู่แล้วว่าใครเป็นใครจะให้มันแบบว่าลองแตะลองจับลองลูบลองคำดูนะฮะว่าแบบว่าคนไหนคือฟลุ๊คอะไรแนท
จับเลยค่ะ
เอ่ออ่ะแล้วคนอื่นก็บอกว่า
Present present
คนนี้ อ๋อคนนี้เป็นผู้หญิงที่แบบฟลุ๊คก็แอบเครียดเหมือนกันนะที่แบบว่ามันน่าจะแบบพลาดตรงนี้ถ้าแบบมันได้สัมผัสผมสัมผัสผิวแล้วแบบมันจะมีความแบบว่าเอ๊ะคนไหนฟลุ๊คเพราะว่าเขามีความแบบมีความสวยเลยแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆแล้วก็แต่เวลาพูดพูดติดๆนิดนึงแบบว่าแบบเป็นคนแบบลิ้นแข็งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขามีความสวยเออเขามีความสวยอ่ะให้ดูเสื้อผ้าก่อนเขาไม่ได้แบบว่าง่ายๆผู้หญิงแบบผู้หญิงชิวๆผู้หญิงแบบว่าง่ายๆแบบเสื้อยืด อ่า
ฟรี
เห็นไหมเป็นผู้หญิงสวยเนี่ยคือคนที่กูเครียดแบบมันจะแบบมันจะงงไหมว่าใครคือฟลุ๊คกะล่อนแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้ามันมาแล้วเนี่ยหลังจากสัมพงสัมผัสแล้วเนี่ยมันจะรู้ไหมว่าใครคือฟลุ๊คฟลุ๊คคนสองดีกว่าเอ้ยพี่จ้าคนแรกฟลุ๊คแล้วก็แนทนี่เรียกอย่างนี้เลยเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วมาดูกันว่ามันจะรู้ไหมนะคะ
ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาหามันแล้วนะคะ มันอ่ะ
ปิดตาเหรอ
เชื่อใช่ต้องปิดตา
ปิดทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องไปทาย พี่จะมีปรัสนีให้สองคน แล้วก็จะมีฟลุกตัวจริงอ่ะหนึ่งคน มันต้องจำให้ได้ว่าคนไหนคือฟลุก เพราะฉะนั้นมันก็ปิดตาค่ะ
โอเค
ปิดแล้วนะคะแป๊บนึงนะ
อุ้ยอุ้ยเจ็บ
มันต้องเอาลงอย่างนี้ด้วย ทุกคนอยู่เงียบๆค่ะ มันมาแล้วทีนี้แป๊บนึง
ตรงไหนอ่ะ
ทางนี้ อย่ากูเจ็บ
อ้าวไม่ดีหรอ
เออ แป๊บนึงอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่ตรงนี้นะ สิ่งแรกที่จะให้มันจับก็คือบนหัวเดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่คนที่หนึ่งคนที่สองแล้วคนที่สามไปค่ะจับได้แค่บนหัวนะบนหัวนะอีกนิดนึงเออพอจับพอแค่นี้แค่นี้แค่นี้เออโอเคต่อไปคนที่สองเออจับได้ข้างบนเออต่อไปคนที่สาม
โอเค โอเค
โอเค
มันมีเห่าแล้วเนี่ย
<laughs> ต่อไปค่ะอย่างที่สองที่จะให้จับก็คือปลายผมนะคะไปค่ะคนแรกค่ะเอื้อมมือไปข้างหน้านิดนึงนิดนึงเอออันนั้นคือคนแรก ต่อไปคนที่สองเออ เออคนที่สามเอื้อมเหยียบเหยียบผมไปเออคนที่สามเอ้ยเดี๋ยวโดนแขน
เอาไป
พอแล้วพอแล้วโอเค ต่อไปค่ะแก้มให้จับได้สองมือค่ะให้ feel เหมือนหยิกแก้มอ่ะเหมือนเหมือนหยิกอย่างเงี้ยอย่างหยิกอย่างเงี้ยเออสองมืออีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงมึงก็เอื้อมหน้ามาสิเออแก้มอย่างเดียวเออหยิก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 
อุ้ยหน้ามันมากเลย
เออ
หน้ามัน
ต่อไปคนที่สองค่ะเออโอเค คนสุดท้ายเหยียบน้ำมาเออ
อุ้ย
เฮ้ยเหยียบหยิกหยิกหยิก
เอ้ย
เออเป็นไงบ้างเริ่มเริ่มพอจะรู้หรือยังว่าคนไหนคือฟลุ๊ค
เริ่ม
เริ่มแล้วใช่ไหมต่อไปค่ะต่อไปค่ะสิ่งที่จะให้จับนะคะ
มึงรู้ได้มึงยกตีอะไรกูเหรอ
ไม่มีใครยกตีนอะไรนะ อยู่ตรงนี้นะสิ่งต่อไปที่จะให้จับนะคะก็คือแขนค่ะให้ลูบระหว่างแขนนะคะให้ลูบผิวไปค่ะ อ่า คนที่สองค่ะ อ่า
อุ้ยอีเหี้ยปุ๊บประเด็นทำแบบเนี้ย
คนที่สามค่ะลูก
อุ้ย
โอเค อย่างสุดท้ายค่ะที่จะให้น้องมันทำก็คือหอมซอกคอนะคะเราจะดูว่าน้องมันจำกลิ่นภรรยาของตัวเองได้หรือเปล่านะคะไปค่ะคนแรกมันยืนอยู่เฉยๆเดี๋ยวเราจะให้ปัสนีทั้งแต่ละคนเดินเข้ามาเอาซอกคอให้มันหอมนะคะหนึ่งสองสามดมดม
โอเค
อุ๊ย ดม
ああ、気持ちいいな。
ดม
อุ้ย
<laughs> ดมไปค่ะคนต่อไปดม
กลัวเนี่ย
ดม ดม
เหม็นมาก
<laughs> โอเคค่ะ
อ่ะเราสลับตัวกันแล้วให้มันเปิดหน้า
อ่ะสลับก่อนต่อไปจะให้มันทายว่าเมื่อกี้เบอร์หนึ่ง <laughs> เบอร์สองหรือเบอร์สามที่เป็นฟลุ๊คเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์มันก่อนว่าเบอร์หนึ่งเป็นยังไงเบอร์สองเป็นยังไงเบอร์สามเป็นยังไงเชิญมาทางนี้ค่ะ
เออเออ อ่า
เริ่มที่คนแรกค่ะมันความรู้สึกแรกเป็นยังไงคะ
ค่ะ ผมผิวผมเป็นยังไง
คนแรกใช่ไหมผิวก็แบบมันๆคนที่สองไหมผิวไม่มันแบบสุขภาพดี
อ่า
อ่า
คนที่สามคือเหี้ยก็คือเนี่ย
<laughs> เบอร์หนึ่งมันคิดว่าเป็นใคร
เบอร์หนึ่งน่าจะเป็นพิต้า
อ่ะเบอร์สอง
เบอร์สอง
เบอร์สองไอ้โฟก
อุ้ยใช่หรือเปล่านะเบอร์สามเป็นใครนะ
เบอร์สามไอ้แนท แนท
อ่ะเราสลับเลยจะได้รู้ว่าใครยังไงยังไง
โอเค
อ่า
ถูก
มันทายถูกนะคะว่าฟุกคือหมายเลขสองยังไงมัน
คือ
เอางี้ไปคุยต่อข้างล่างได้ไหมเพราะว่า
เออ
ได้
อยากอยากสรุปข้างล่าง
ได้
มาค่ะทุกคนจะบอกเลยว่า mission นี้ complete นะคะเพราะว่าด้วยผิวที่แบบว่าจับไปแล้วรู้เลยอันนี้คือผิวจริงนะคะอันนี้คือผิวตัวนะคะไม่ได้เป็นคนผิวขาวแต่ว่า
ผิวเนียน
เนียนเป็นคนผิวแบบผิวเนียนผิวใสก็คือหนึ่งอย่างที่ทำให้มันจำได้นะคะเพราะว่าอะไรมันอ่ะไหนเดี๋ยวเราดูว่าจะจับผิวแล้วเป็นยังไงรู้เลยเป็นใคร
คือมันไม่มันอ่ะไม่มีสิว
อืม
ผิวดีมันนุ่มลื่น
ไม่เพราะว่าจริงๆอันนี้พูดตรงๆใครจำได้บ้างคลิปดีจริงหรือจกตาที่เคยรีวิวน้องแนทไปอ่ะแล้วฟลุ๊กก็เคยลง story IG ไปว่าอยากจะลองกินเหมือนกันก็คือกินมาสักพักหนึ่งเหมือนกันนี่น่าจะเป็นซองที่สามซองที่สี่แล้วแบบมันไม่ใช่อาหารเสริมต้องบอกอย่างนี้ก่อนเพราะหลายคนไม่รู้พี่ต้าก็ไม่รู้มันไม่ใช่อาหารเสริม
ไม่รู้ มันคืออะไรอ่ะ
อาหารผิวคือเป็นสิ่งที่ร่างกายมีอยู่แล้วแค่แบบเรายิ่งโตอายุเราโตขึ้นไปเนี่ยมันจะยิ่งลดยิ่งลดตัวนี้จะช่วยเติม
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็บอกโมเลกุลมันอะเท่ากับเซลล์ผิวเราจริงๆปลอดภัยมากของกอรี่นะคะสีชมพูกินคู่กับสีส้มสีส้มคือมะเขือเทศอัดเม็ดไม่เรียกว่าอาหารเสริมเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้เมื่อเกิดให้อัดเม็ดแล้ว
มะเขือเทศอัดเม็ดก็คือตัวนี้ช่วยเรื่องลดรอยสิวก็คือเขาบอกว่าอ่ะอันนี้คือบำรุงอันนี้คือรักษาแล้วคือฟลุ๊คก็ไปทำดีจริงจกตาไปซึ่งดีจริงจกตาบอกเลยว่าต่อให้รับเงินก็ทำแบบ real จริงๆด่าคือด่าและน้องแนททำไปแล้วจากสิวทั้งหน้าภายในเจ็ดวันอ่ะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยอันนี้คือช่วยผิวใสผิวอมชมพูผิวกระจ่างใสออร่านี่ก็คือรักษาสิวรักษารอย
อ่า อ่า
นั่นแหละทำให้มันเนี่ยจำได้ว่าแบบว่าผิวฟลุ๊คอ่ะดูผิวจริง
เขาเนียนจริงก็เนียนจริง
เลิศว่ะ
ๆทำให้มันจำได้นะว่าผิวเผลออ่ะเธอจับอ่ะมันนุ่มจริงมันนุ่มจริงแบบว่ามันใดๆนะไอ้
เออมันไม่มันอ่ะ
ไอ้เธอรู้ว่า
แต่มันตบเดี๋ยวมันจะเด้งปะมันจะเด้งปะ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
สมจริงเนี่ย
อุ้ย มันเด้งว่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้กินสองเม็ดเลยให้ดูว่า
พวกหล่อนต้องกินแล้วเดี๋ยวฉันหยิบน้ำให้
อ่าได้กินเลยทุกคนต้องกินคนละสองเม็ดเลยนี่จะบอกว่ากินจริงๆนะคะเหลือแค่นี้อ่าให้พี่ต้าเลยนี่ค่ะทุกคนนี่ของพี่ต้านะคะสี่เม็ดไปเลยอย่างละสองตบไปเลยนะคะนี่
อ่ะ
นี่แล้วก็กินเมื่อเช้าอะค่ะฟุกฟุกกินสีสีส้มไปแล้วเดี๋ยววันนี้แต่ตอนนี้จะกินสีชมพูนะคะตอนเย็นนะคะนี่
ส้ม ชมพู เวอร์มาก
คือเจ็ดวันแรกเขาทานแล้วว่าเห็นผลแน่นอนแต่ว่าเห็นมากน้อยเนี่ยมันก็แล้วแต่คนเพราะมันไม่ใช่
ขึ้นอยู่ร่างกาย
ใช่
มันไม่ใช่ยาวิเศษ
เราต้องกินอย่างแบบมีเขาเรียกว่ามีอะไรอ่ะมีวินัย
วินัย แล้วคลิปนี้ยังไงถือว่า mission complete ไหม complete
ความพีนะคะ
ได้ก็
ก็ถือว่ามันแยกออกว่าคนไหนคือโฟม
เออทั้งที่พี่ต้าแบบขายมานะพี่ต้าสวยกว่าด้วยซ้ำ
เอาจริงๆวันนี้เอาอีต้ามาเซอร์ไพรส์อีมันด้วย
พอพี่ต้าสวยมาก
จริงคือแบบใต้ละมุนนีขึ้นเยอะ
จริง ก็เนี่ยเอากอรี่ไปกินอ่ะอีกอีกเดือนหนึ่งมันเจอกันนะผมยาว
อ่า อ่า
แน่นอน
เอางี้ใครอยากให้พวกกับมันทำอะไรก็เมนบอกกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ไม่ทำไมเธอจำไม่ได้อ่ะ ไม่ก็เธอจำทำไมจำเราไม่ได้ไง
แล้วเราจะไปรู้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ทำไมเธอจำเราไม่ได้อ่ะ
เออเราจะรู้ได้ไงเรา
งั้นก็เลิกกันเลยจบเลิกไปเลย